สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน หกสาม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปชาวราศีมิถุนหรือผู้ที่ผูกดวงชะตาแล้วลัคนาสถิตราศีมิถุน ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ดาวพฤหัสบดี โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม โคจรเข้าสู่ในเรือนของมรณะ มรณะนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายต่างถิ่นต่างแดน หรือเกี่ยวข้องกับการสูญเสียการพลัดพราก ซึ่งเป็นเรือนที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ ฉะนั้นส่งผลต่อดวงชะตาเช่นไร ทีนี้ต้องมาทราบกันก่อนนะคะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยคือดาวแห่งบุญกุศลและคุณงามความดี เป็นดาวสติปัญญาและความรู้ และก็เป็นดาวแห่งความคุ้มโทษคุ้มภัย และยังเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ นักปราชญ์ราชบัณฑิต ในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือสถานศึกษาโรงเรียน มหาวิทยาลัยหรือวัดวาอาราม และก็เกี่ยวข้องกับนายทุนหรือนักสังคมสงเคราะห์ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ในเรือนของมรณะ ฉะนั้นจึงเป็นกฎในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและเป็นกฎเกณฑ์ในเรื่องของพินทุบาท ฟังดูแล้วค่อนข้างไม่ค่อยดีเลยใช่ไหม เพราะว่าพินทุเนี่ยคือจุดเสีย จุดรั่วหรือมีจุดที่อาจจะต้องทำให้เรารู้สึกมีปัญหาความวุ่นวายใจ ดังโคลงกลอนกล่าวเอาไว้ว่า ละวิภุมมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้า จันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนนิรันดร์ก็แปลว่าอาจจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจ เกี่ยวกับที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรมาครั้งนี้จึงทำให้เกิดไม่ได้รับความโชคดี เพราะดาวพฤหัสคือตัวแทนแห่งการคุมโทษคุ้มภัย ฉะนั้นการคุมโทษคุ้มภัยเนี่ยทำให้เราไม่มีตัวช่วย ฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดหรือการใช้สติปัญญา อาจจะต้องทำให้เรามีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ สำหรับในด้านของความรักนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าเรือนของมรณะ ซึ่งมาจากเจ้าเรือนของปัตตนิคือความรักนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับความรักคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องส่งผลให้มีปัญหาด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของการห่างเหินหรือเหินห่างกับคนรักคู่ครอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่มีเกณฑ์การโยกย้ายหรือสถานประกอบการ จึงทำให้อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง จึงทำให้ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันหรือต้องห่างกันไปเลย สอง ในเรื่องของทัศนคติเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเรื่องของคนรักเช่น มีความเห็นไม่ค่อยตรงกัน ทัศนคติไม่ค่อยลงจะลงรอยกัน หรือ มีความคิดความเห็นค่อนข้างจะแตกต่างกัน หรือบางท่านเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ คนรักอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ มีปัญหาจึงทำให้เราอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของคนรักด้วยนะคะ และถัดมาเนี่ยเราก็มาดูกันนะ คือมีดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรเล็งลัคนา เอ่อ ตามโครงกรเนี่ยกล่าวไว้ว่า เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้นั้นประเหินหิน หินก็คือความทุกข์กายทุกข์ใจเกี่ยวเรื่องของคนรักและคู่ครอง ฉะนั้นจะต้องระมัดระวังสำหรับคนโสดอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคนรัก คุยกันแล้วไม่ลงตัวกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน จึงทำให้มีความรักเหมือนมีความทุกข์ คนที่เข้ามาก็รู้สึกเราก็รู้สึกเบื่อเบื่อ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าขี้จู้จี้จุกจิก น่ารำคาญพูดมาก หรือได้คนที่ค่อนข้างสกปรกหน้าแก่ จึงทำให้เราอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรัก อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะคะสำหรับคนที่เอ่อเป็นคนโสด ฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ย มาจากเรือนมรณะอาจจะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดน คู่ที่มันมีปัญหา คู่คือไม่ใช่คู่ปกติ จึงทำให้เราอาจจะค่อนข้างเครียดหรือมีความกดดันก็ได้ ในด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนของกรรมะคือการงานหน้าที่หรือความรับผิดชอบ โคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา ฉะนั้นจึงส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือการที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายต่างถิ่นต่างที่อยู่ไม่ได้เป็นที่ก็ได้นะคะ ฉะนั้นในเมื่อดาวพฤหัสโคจรมาเป็นมรณะเนี่ยหนึ่งจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานหรือบริษัทมีเกณฑ์การที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายที่ทำงานหรือสถานประกอบการ หรือมีเกณฑ์ที่จะให้เราไปอยู่ในต่างถิ่นหรือว่าต่างจังหวัดหรือต่างแดนก็ได้ สำหรับในช่วงนี้ คือดาวตัวช่วยไม่ค่อยเด่นนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ ทีเนี้ยก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อที่จะให้ผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดผิดคิดพลาด นะคะ หรือ พยายามที่อาจจะต้อง เอ่อ เป็นช่วงที่อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย หรือมีปัญหาหรือมีอุปสรรคตามมา หรืองานนั้นอาจจะต้องวุ่นวายไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขหรือปัญหาในเรื่องของงานเก่าๆ ฉะนั้นอาจจะทำให้เราเป็นช่วงที่เบื่อท้อหรือว่าเซ็งเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางทีเจอหัวหน้างานก็ ชอบใช้ชอบสั่งเนี่ยจึงทำให้เรารู้สึกเบื่อเบื่อ ฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการงาน ซึ่งเป็นช่วงที่เราอาจจะช่องเป็นช่วงที่เราหงุดหงิด เป็นช่วงที่เราไม่สบายใจ นะคะ ทีเนี้ย เราจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้า เอ่อ หาผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าทำอะไรที่เอิกเกริกหรือออกนอกหน้า เพราะอาจจะทำให้มีอุปสรรคหรือปัญหาหรือทำให้คนหมั่นไส้ได้ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จากนี้ไปก็อาจจะต้องระมัดระวัง เพราะอาจจะมี ในเรื่องของผลกระทบที่ อาจจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ หุ้นส่วนหรือพันธมิตรเนี่ย อาจจะทำให้เรามีทัศนคติหรือความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ โดนหักหลังแบบไม่คาดคิด หรือ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการลงทุนร่วมกันแล้วทำให้ มีปัญหาวุ่นวายในเรื่องของการงาน ต่างคนต่างมีความคิดเห็นต่างคนต่างทำจึงทำให้มีอุปสรรคหรือปัญหาในเรื่องของการงานพอสมควร และต่อต่อนนี้ไปนะคะสำหรับใครที่คิดจะลงทุนทำในเรื่องของธุรกิจ หรือในเรื่องของการขยับขยายหรือที่จะทำอะไร จะบอกว่าในช่วงนี้ยังไม่เหมาะแก่การที่จะขยับขยายในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการงาน ควรที่จะชะลอไว้ก่อน เพราะช่วงนี้อาจจะส่งผลให้มีปัญหาในเรื่องของความวุ่นวายในเรื่องของปัญหาการงาน อาจจะมาเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่ง อาจจะไม่ค่อยดีด้วย อาจจะส่งผลส่งผลกระทบด้วย แต่เนื่องจากดวงชะตาดาวจรมาขนาดนี้ ทำให้มีเกณฑ์ที่จะวุ่นวายพอสมควร ฉะนั้นช่วงนี้ก็คืออาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของ เอ่อ ตัวท่านเองและยังเป็นดาวเจ้าเรือนของพันธุเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือวงศาคณาญาติ ยังเกี่ยวกับบ้านหลักทรัพย์หรือว่าที่ดินอีกด้วย ฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร การติดต่อสื่อสาร การพูดการเจรจาการค้าการขาย ดาวพุธขณะนี้โคจรเข้าสู่เรือนของปุตตะในช่วงของวันที่ สี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน จึงทำให้มีเกณฑ์การบุกเบิกการเริ่มต้น หรือมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่เป็นโปรเจกต์ระยะสั้น ที่กำลังจะเข้ามา และดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาสู่เรือนปุตตะคือ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับสังคม เกี่ยวกับเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆได้บริวารที่เข้ามานะคะในเรื่องของโปรเจกต์ในเรื่องของการงานและ รวมทั้งท่านก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคที่โดดเด่นด้วย ดาวพระศุกร์โคจรได้มาตรฐานเกษตราธิบดี และยังได้ เอ่อ ความมั่นคง ฉะนั้นเมื่อโคจรในเรือนของปุตตะแสดงถึงเรื่องของการคิดริเริ่ม ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการเงินหรือการงานความรักเมื่อโคจรอยู่ในเรือนของปุตตะคือโปรเจกต์หรือโครงการ ฉะนั้นแปลว่า หนึ่ง จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไม่ว่างานนั้นจะเกี่ยวกับ รูปแบบของสวยของงามหรือของกินของใช้ของตกแต่งก็มีเกณฑ์ที่จะ เข้ามาหรือว่าเสริมทำไปด้วย ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดี ถัดมาเนี่ยเป็นดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยมัวเมาให้ทายราหู ทีนี้ดาวพระราหูมาจากเอ่อเจ้าเรือน สุภะโคจรอยู่ในเรือนวินาศ สุภะวินาศเนี่ยเอ่อ จะต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือ เนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยโคจรเขาเรียกว่าราหูสองสี่แทรกซ้ำสิบสอง ฉะนั้นอาจจะทำให้จะต้องระมัดระวัง เรื่องที่เกี่ยวกับอย่าหูเบาใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่าย เพราะว่าจะนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ ฉะนั้นท่านอาจจะต้องระวังหรือการที่ไปเล่นอะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อสีเทาๆแชร์ลูกโซ่หรือว่า เอ่อที่เขาทำกันนะต้องระมัดระวัง เพราะอาจจะนำปัญหามาให้ระยะหลัง ถัดมาเนี่ยเราก็มาดูกันนะคะ ดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของราพะ ดาวเจ้าเรือนของราพะเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย โคจรเข้าสู่เรือนของการงาน แสดงถึงอะไร แสดงถึง เอ่อ หน้าที่การงานหรือความสำเร็จ หน้าที่ความรับผิดชอบ ฉะนั้นท่านอาจจะต้องลงไปในเรื่องของการที่จะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆนานา ฉะนั้นจะต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ เอาจริงเอาจังถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ด้วยความที่ดาวอังคารมาจากเรือนอริด้วย จึงทำให้ท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความหนักความเหน็ดความเหนื่อย หรือมีเกณฑ์ เอ่อ มีคู่แข่ง หรือมี เอ่อ คนที่เข้ามา ทำให้ท่านอาจจะต้องใช้ความสามารถและความพยายาม แล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ สุดท้ายนี้ชาวราศีมิถุน เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน ซึ่งอาจจะมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เปลี่ยนไป ผู้ใหญ่อาจจะ เอ่อ เปลี่ยนในเรื่องของการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลง หรือในเรื่องของความรักคู่ครอง คนโสดอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนที่เข้ามา เพราะอาจจะนำปัญหาซึ่งความทุกข์กายทุกข์ใจมาให้ ฉะนั้น เอ่อ แนวทางในเรื่องของ โหราศาสตร์เนี่ย เราก็สามารถที่จะมาระวังได้ ฉะนั้นก็ขอให้ท่าน เอ่อ มีความสุขความสำเร็จความโชคดี แล้วก็ขอให้สมหวังนี้นะคะ